สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับช่องเจ้าคุณฟรีสไตล์ Channel นะครับ ก็วันนี้จะมาวิดพื้นเป็นวันที่ 6 นะครับ ก็เพิ่งออกไป วิ่งที่เกลือสหพัฒน์ สนามบินมานะครับ ก็ 30 นาทีถึง 40 นาทีครับ ช่วงในโปรแกรม 2 เดือนลดน้ำหนักนะครับ ให้ได้ เยอะที่สุด ตอนนี้ ก็วิดพื้นมาเป็นวันที่ 6 แล้วครับ ผมก็ มีท่าวิดพื้นอยู่ 3 ท่าที่ทำให้มีหน้าอกเต็มอกบนอกล่างนะครับ ผมก็ <coughs> พยายามหาวิธีอื่นมาเสริมเล่น squat มาก squat คือการเล่นขาเขาบอกว่ากล้ามเนื้อที่มัดใหญ่ที่สมควรเล่นก็คือมีขา แล้วก็หน้าอกแล้วก็หลังนะครับ ที่เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นอกนั้นที่เป็นแขน เป็นอะไรพวกนี้ เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ ก็ เล่นเป็นบางเล่นเป็นส่วนๆไปครับ แต่ส่วนมากนี่ผมตอนนี้ผมจะเล่นก็คือวิดพื้นครับ ว่าจะดูการเปลี่ยนแปลงว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปมากกว่านี้ไหมนะครับ ก็เลยวิดพื้นอย่างเดียว นะครับ ก็มีเสริมเล่นเวทอย่างอื่นมั่งก็คือเน้นวิดพื้น นะฮะ ก็จะดูว่า วิดพื้นในระยะ 2 เดือนเนี่ย จะมี รูปร่างผมจะเปลี่ยนแปลงไปถึงขนาดไหน น้ำหนักลดไปแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูผลนะครับ เดี๋ยว จะมาเริ่มวิดพื้นกันเลยนะครับ ของวันที่ 6 นะครับ ตั้งกล้องกันนะครับ อันนี้ ถ้า อก เอา อกเต็มก่อนนะครับ อาจจะยังไม่เต็มที่นะครับ ยังลงไม่สุดนะครับ ก็คือว่า คือเมื่อไหร่แข็งเมื่อไหร่ก็จะลงให้สุดขึ้นสุดลงสุดนะครับ แล้วก็จะเน้นบีบหน้าอกครับ เพื่อจะได้ หน้าอกได้ กระชับหรือว่ามีกล้ามขึ้นนะครับอันนี้ก็ตอนนี้ก็ เล่นเท่าที่ มีความสามารถเท่าที่เล่นได้ตอนนี้นะครับ
หม้อไหนฟองน้ำอ่ะ
โอเคครับเสร็จแรกเสร็จแล้วนะครับ25 นาที นะครับ เดี๋ยวพักก่อนสัก2 นาทีแล้วก็จะมาเริ่มเซตที่2นะครับ ครับมาต่อในเซตที่2ครับ หลังจากพัก ไป2 นาทีนะครับ เซตที่2นี่คือจะเล่นอกเต็มอยู่นะครับ อกเต็ม เซตที่2เสร็จแล้วครับเป็น50ทีครับ ต่อไปผมก็ จะมาเล่น อกล่างนะครับ โดยการที่ ขาอยู่สูงกว่า หัวไหล่หน่อยนะครับ ท่านี้อาจจะ เหนื่อยหน่อยนะเพราะมันหนักต้องทิ้งน้ำหนัก มาที่แขน นะครับ เดี๋ยวพัก2 นาทีครับ ดูครับ เดี๋ยวถอดเสื้อให้ดูครับ ว่าหลังจากวิดพื้น เสร็จแล้ว รูปร่างครับอีก6 วันที่ผ่าน5 วันที่ผ่านมารูปร่างผมจะเปลี่ยนไปไหม ช่วงนี้ก็คือว่าควบคุมอาหาร นะครับกิน อาหารที่มัน คลีนแต่ไม่ถึงว่าเคร่งครัดมากครับ ก็คือว่ามีบ้างน้ำหวานก็คือกาแฟผมยังกินอยู่แต่น้ำหวานผมไม่กินผมกิน น้ำเปล่าแทนนะครับ ข้าวก็ ลดปริมาณลง จาก2ทัพพีก็เหลือทัพพีนึงอะไรประมาณนี้ครับกินปกติครับ3 มื้อ จริงๆมีมื้อที่4แล้วแต่ผมก็ลดมื้อที่4นะครับก็เหลือ3 มื้อแทน นะครับ ต่อไปครับ วิดพื้น อกล่าง อกล่างก็ ขาจะสูงกว่าหัวไหล่หน่อยนะครับ โอเค อกล่างผมนะ อกล่างนะครับเสร็จ1 20 ทีครับ ใครที่ กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ ก็อาจจะทำตามผมได้แบบว่า ระบบการเผาผลาญของคนมันไม่เหมือนกันนะแต่ละคนมันเผาผลาญ แตกต่างกันถ้าเกิดยิ่งอายุ เลยมาประมาณ40เนี่ยการเผาผลาญอาจจะช้าหน่อยไม่เหมือนคนที่อายุยังเด็กอยู่นะยังน้อยอยู่นะครับ ยังไม่ถึง40เนี่ยการเผาผลาญจะไวคุณจะกินเยอะเท่าไหร่ มันก็จะเผาผลาญได้เร็วหน่อยครับ ฉะนั้นคนอายุที่ขึ้นเลข40เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการเผาผลาญนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูแลมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ก็การเผาผลาญจะดีหน่อยนะครับ กับสำหรับคนที่จะมาเริ่มเพิ่งจะเริ่มออกกำลังกายกันนะครับ ฉะนั้นก็ใครที่ คิดกำลังจะออกกำลังกายก็เริ่มซะนะครับอย่า คิดว่าเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้ก็ได้อะไรถัดไปเรื่อยๆครับอย่าผัดไปครับเพราะสุขภาพของเราเองเป็นผลดีกับเรานะครับ เพราะว่า เราจะหนึ่งสุขภาพดีไม่ต้องไปหาหมอบ่อยนะครับตอนนี้ผมออกกำลังกาย มา 4-5 ปีไม่ค่อยป่วยนะครับ น้อยมากครับคือป่วยน้อยครับป่วยก็ นานๆจะป่วยทีก็ 2 วันหายครับไม่ต้องถึงกับเข้าโรงพยาบาล นะครับต่อไปครับมาเซตที่4ครับ อกล่างอยู่นะครับยังเป็นอกล่างอยู่ อกล่าง อันนี้ก็เริ่มครับ 1 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20อาจจะขี้โกงมากครับนับข้ามๆไปนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครแบบว่า ผมบางทีให้ข้อมูลอาจจะไม่ถูกต้อง ตามจริงหรือว่าการ ก็ไปหาดูใน YouTube นะมีเทรนเนอร์ดีๆเยอะๆครับที่เขา สอน การกินการเล่นนะครับ ดีกว่าผมหน่อยผมก็ไปดูมาแล้วก็ ครูพักรักจำมาแล้วก็มาทำของตัวเองครับ ตามไปเรื่อยครับ ลองทำอันนี้เห็นเขาดีเราก็ทำตามอาจจะมาปรับเปลี่ยนเอานะครับ คือว่าเขาทำนี้ เราลองทำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแต่เอารูปแบบเข้ามาแต่มา modify และปรับเปลี่ยนเอานะครับในแบบของเรานะครับ เดี๋ยวผมเลยเซตหนึ่งครับ10 ที จะได้ถึง100เดี๋ยวพักก่อนครับ ไม่ต้องรีบครับมือใหม่ไม่ต้องรีบ นะ เราสะสมไขมันมาตั้งหลายปีจะมาออกกำลังกาย 5-6 วันไขมันลดเป็นไปไม่ได้ครับดังนั้นก็ ค่อยๆครับไม่ต้องรีบร้อนครับ อย่าใช้ทางลับนะครับโดยการกินยาลดน้ำหนักนะครับเพราะว่าพวกนี้ไม่จีรังครับถ้ากินไปแล้วเกิด ใจสั่นหรือช็อกมาได้นะครับแล้วก็เราเลิกกินเนี่ยก็กลับมาโยโย่น้ำหนักอาจจะเพิ่มยิ่งกว่าที่เป็นอยู่นะครับฉะนั้นก็พยายามอย่าไปพึ่งยาลดน้ำหนักครับ ให้พึ่ง การออกกำลังกายนะครับแล้วก็ การกิน ของที่มีประโยชน์นะครับ มาครับเซตสุดท้ายครับ10 ทีครับ เดี๋ยวอาจจะแถม จาก10เป็น15อะไรเงี้ย 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20โอ้ ไป เป็น แถมให้เป็น20เป็น10ทีครับเป็น110ทีวันนี้ มาไปดูเดี๋ยวผมจะถอดเสื้อ ให้ดูนะ ว่าเล่นเสร็จแล้วจะเป็นยังไง อกฟูนะครับอกฟู พอเลือดไปสูบฉีดหน้าอกมันยังไม่สวยนะครับอยากให้หน้าอกตรงนี้มันบีบเข้ามาอีก ทำให้มันเป็นการแบ่ง ตอนนี้ยังไม่สวยครับ เดี๋ยวจะไปศึกษาวิธีเล่นให้มันตัด ช่วงนี้ให้มันดูดีครับ อันนี้ก็ทำ ตามความเข้าใจที่เราทำเข้าใจไปก่อนนะค่อยไปปรับเปลี่ยนไปดู YouTube เอานะครับพุงก็ยังเหมือนเดิมแต่น้ำหนักผมลงนะครับจาก 78 ก็เหลือ 77.3 นะครับก็ลดลงมาเยอะอยู่ ภายใน 5 วันวิดพื้นครับแล้วก็ควบคุมอาหาร เขาบอกควบคุมอาหาร 80 กินอาหาร 80 เล่น 20 พักผ่อน 10 นะครับ ยังไงก็ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดให้กำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอ จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ